สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยได้รับพัสดุจากเยอรมนีนะคะ จากพี่สาวคนสวยใจดีนะคะ พี่พนิดานะคะ ภาริดานะคะ พี่ภาริดา แฟนคลับจากเยอรมันนะคะ เพิ่นเป็นห่วงใยในอาการป่วยของแม่น้อยนะคะ ซึ่งแพ้เกสรดอกไม้กันหลายค่ะ ปีนี้ประเทศสวีเดนเป็นกันเยอะมาก จนขนาดลงหนังสือพิมพ์นะคะ เป็นโรคยอดฮิตนะคะตอนนี้ มื้อนี้ดีแน่ฝนตกนะคะ มันจะได้ล้างละอองไอ้เกสรดอกไม้อะค่ะ มื้อนี้ฝนตก ก็ยังคันนะคะ ยังอาการทรงตัว ยังบ่ได้ดีขึ้นนะคะ ก็พี่สาวส่งมาให้จากพี่สาวแฟนคลับนะคะ ที่น่ารักนะคะ เพิ่นส่งมาให้ก็มี เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะ มียาตัวนี้นะคะ เอาแม่ต้องหาให้เพิ่นอ่านหายตาแนมบ่ค่อยชัดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้หนึ่งขวดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นยากินนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกินเลยทันทีนะคะ อันนี้นะคะ สองหลอด เอาสองแผง น่าจะเป็นยาฉีด ยาพ่นจมูกกับยา น่าจะเป็นยาพ่นจมูกกับยาพ่นใส่ปากเนาะค่ะ แม่ อ้อ ยาหยอดตากับยาพ่นจมูก แม่นค่ะ เป็นยาหยอดตานะคะกับยาพ่นจมูก แม่ก็จะใส่เลยหลังจากที่อัดคลิปเสร็จ เดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเสร็จแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดเก่านี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะมาใส่ยา หยอดยา แล้วก็เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกิน แล้วก็มากินยาต่อนะคะ แม่นค่ะ อันนี้เป็นยาหยอดจมูกนะคะ ยาหยอดจมูกกับยาหยอดตานะคะ แล้วก็เป็นยาตัวนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าให้รีบกินทันที จะรู้สึกว่าหายขึ้น หายดีขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้คงจะบ่ได้อ่าน เพราะอ่านบ่ออกภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าน่าจะกินวันละเม็ด หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวคงอ่านได้ แต่ว่ามันกินกี่เม็ดต่อมื้อนะคะ เดี๋ยวก่อน ตาบ่เห็นหุงอะค่ะ มันฟางค่ะ เดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวใส่ไว้ที่หาจักหน่อย เพราะว่า หรือว่าซั่นต้องถามพี่เพิ่น เดี๋ยวต้องส่งข้อความไปหาพี่เพิ่นแล้วกัน เพื่อความมั่นใจนะคะ ก็ขอบคุณพี่พนิดามากๆ นะคะ แม่น้อยได้รับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะกินทันทีนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ทำกับข้าวกิน แล้วก็จะได้กินยานะคะ แล้วก็จะได้หยอดยา แล้วก็นอนพักผ่อน แล้วก็สำหรับวันศุกร์หน้านะคะ วันศุกร์หน้าวันที่ 20 นะคะ แม่น้อยจะเดินทางเข้าสต็อกโฮล์มนะคะ เพื่อไปพบพี่สาวคนนี้นะคะ คนที่ส่งยามาให้นะคะ พี่เพิ่นเป็นแฟนคลับอยู่ที่เยอรมันนะคะ เพิ่นเป็นคนไทยเฮา แล้วก็เพิ่นไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ อยู่เยอรมันนาน เพิ่นเห็นแม่น้อยป่วย เพิ่นก็เลยอิโตนสงสาร และอีกอย่างหนึ่งเพิ่นย้านแม่น้อยบ่ได้ไปนะ เพิ่นย้านแม่น้อยไปหาเพิ่นบ่ได้ที่สต็อกโฮล์ม ที่ผู้ใดที่ติดตามคลิปแม่น้อยมา แม่น้อยบอกแล้วว่าสิไปเจอเพิ่นนะคะ ที่แรกเพิ่นตั้งใจจะขับรถมาหาแม่น้อย แต่ว่ามันไกลจากเยอรมันนะคะ ด้วยเพิ่นป่วยทั้งคู่นะคะ แฟนเพิ่นก็ป่วย ตัวเพิ่นก็ป่วย อยากเจอแม่น้อยแฮง เพิ่นก็เลยซื้อตั๋วมาบินมาลงที่สต็อกโฮล์ม เดี๋ยวแม่น้อยก็จะไปเจอเพิ่นที่สต็อกโฮล์มนะคะ ให้เพิ่นเจอตัวที่สต็อกโฮล์มค่ะ เพิ่นก็เลยส่งยามาให้กิน ก็จะรีบกินเพื่อจะรักษาตัว แล้วจะไปพบพี่เพิ่น ถึงอย่างใดต้องไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าแม่น้อยจอง จองรถเมล์สำหรับที่จะเดินทางจากเมืองแม่น้อยเข้าไปที่สต็อกโฮล์มแล้วก็จองรถเมล์ขากลับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นการไปวันศุกร์กับวันเสาร์เย็นนะคะ ไปเย็นวันศุกร์แล้วก็กลับวันเสาร์เย็นก็จะเจอพี่เพิ่นในช่วงกลางคืน เพราะว่ามีนัดเจอกันน่าจะเป็นช่วงกลางคืนเพราะเมื่อคืนคุยกันเป็นบางส่วนนะคะ นัดเจอกันกับเพิ่นแล้วก็เฮาสิไปหาดื่มหากินนำกันตอนกลางคืนนะคะ อาจจะเข้าเธคเต้นเต้นพงเต้นอันนั้นเต้นพังเต้นไปผับไปเต้นไปหยังกันนิดหน่อยนะคะ สังสรรค์กันนิดหน่อย แล้วก็พอตอนเช้าแม่น้อยก็คงจะตื่นแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็คงจะไปหาถ่ายคลิปในเมืองให้พี่น้องเบิ่งถ้ามีโอกาสถ้าเจ้าของร่างกายไหวนะเพราะว่าคนเฮามันเจอกันมันก็ต้องสังสรรค์เนาะค่ะสังสรรค์มันก็สิมีเมื่อยมีสบอยเกิดขึ้น แล้วก็เดี๋ยวถ้าบ่สบอยแฮงถ้าร่างกายไหวก็จะเดินเลาะอยู่ในเมืองเก่าถ่ายมาให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องน้องออนนะคะ แฟนคลับที่อยู่ที่สต็อกโฮล์มนะคะ จะมารับแม่ใหญ่น้อยที่สนามที่สถานีรถบัสนะคะ จะมารับแม่น้อยที่สถานีรถบัสแล้วก็จะอยู่กับแม่น้อย แล้วก็สิไปเที่ยวนำกันนะคะ แล้วก็จะพาแม่น้อยไปเข้าโรงแรม ซึ่งตอนนี้โรงแรมเฮาค้ำกันกำลังจองกันนะคะ ที่นี่พี่เพิ่นบอกอยากให้แม่น้อยนี่ได้โรงแรมเดียวกันกับเพิ่นซึ่งก็บ่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะหลังจากอัดคลิปเสร็จแล้วก็ส่งข้อความหาพี่เพิ่นเพราะพี่เพิ่นนัดว่ามื้อนี้เพิ่นสิส่งชื่อโรงแรมมาให้และส่วนทางแม่น้อยก็ยังหาโรงแรมอยู่นะคะกับมื้อคืนได้แล้ว แต่ทีนี้มีปัญหาเรื่องการโอนเงินแม่น้อยโอนบ่เป็นก็เลยให้หมู่อีกคนหนึ่งโอนบ่รู้ว่าหมู่จัดการหรือยังเดี๋ยวต้อง control กันแต่จั่งใดไปแน่นอนนะคะ ส่วนโรงแรมเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งว่าจะพักที่ไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เพิ่นสิส่งชื่อโรงแรมมาให้เพิ่นบอกแล้วสถานที่อยู่ไสแต่ว่าเพียงแค่บอกชื่อโรงแรมเดี๋ยวน้องออนนะคะน้องออนที่อยู่สต็อกโฮล์มเพิ่นจะเป็นคนจัดการพาไปพบกันแล้วก็มารับแม่ใหญ่น้อยแล้วก็อยู่กับแม่ใหญ่น้อยกินข้าวกินน้ำนำกันแล้วก็ดูแล take care แล้วน้องออนก็เป็นคนจัดการเรื่องตั๋วรถให้แม่ใหญ่น้อยนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณน้องออนนำนะน้องสาวหรือเพิ่นเอิ้นแม่ใหญ่น้อยว่าแม่นะคะเพิ่นฮักแม่น้อยเหมือนแม่นะคะก็รู้จักกันมาตั้งแต่เพิ่นเข้ามาเบิ่งใน YouTube ก็เกือบปีแล้วนะคะ ก็เพิ่นเป็นคนอุดรก็โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นหรือว่าอิหยังจั่งใดนะเดี๋ยวแม่น้อยก็จะถ่ายให้เบิ่งนะคะถ่ายคลิปให้เบิ่งในเหตุการณ์ที่ถ่ายได้ บางส่วนเฮาก็อยากสิเป็นส่วนตัวกันบ้างในระหว่างแฟนคลับอยากพูดคุยเฮฮากัน เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าไปแน่นอนนะคะ เดินทางวันศุกร์ศุกร์เย็นนะคะ กับเสาร์เย็นนะคะสำหรับแฟนคลับทางด้านสต็อกโฮล์มอยากเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันได้วันเสาร์นะคะ หลังจากแม่น้อยเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วก็คงเดินอยู่แถวในเมืองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ถึงตรงนั้นนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับน้ำใจไมตรีของพี่สาวคนนี้เนาะค่ะเดี๋ยวสำหรับเรื่องราวของพี่สาวคนนี้ เดี๋ยวแม่น้อยจะนำมาเล่าให้ฟังหลังจากที่พบเพิ่นแล้วอย่างเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าแล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจสำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะ แล้วก็แม่น้อยบอกเลยว่า โลกของความเป็นจริง โลกของความรักหรือความห่วงใยบนโลกโซเชียลมันมีจริงค่ะ แต่คุณต้องเลือกที่คบเลือกที่จะใช้เลือกที่จะดูนะคะ การเชื่อเนื้อไว้ใจใครก็ขอให้พิจารณานะคะ อันนี้แม่น้อยบ่ได้บอกว่าแม่น้อยโชคดี แต่แม่น้อยบอกเลยว่าแม่น้อยได้กัลยาณมิตรที่ดีสุดๆ ในทุกเส้นทางที่แม่น้อยไป ได้แฟนคลับที่ดี ได้กัลยาณมิตรที่ดี มีแต่เจอแต่คนจริงใจ แม่น้อยถือว่านั่นอาจจะเป็นผลเพราะเราจริงใจต่อเขานั่นแหละนะคะ เดี๋ยวค่อยว่าอีกเทื่อนึง ก็ขอบคุณพี่พนิดานะคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะพี่สาว วันศุกร์เราเจอกันแน่นอนค่ะ ศุกร์หน้านะคะ อีกไม่กี่วันเราก็จะเจอกัน เดี๋ยวจะพยายามกินยาและรักษาตัว แล้วก็ขอบคุณความรักความห่วงใยของแฟนคลับที่ให้แม่น้อยทุกมื้อนะคะ บ่ว่าทางด้านข้อความ ทางด้านข้อความส่วนตัวทางด้านเฟซบุ๊ก หรือว่าข้อความส่วนตัวทางด้านไลน์ หรือว่าข้อความทางใต้เม้นต์ของคลิป แม่น้อยอ่านทุกคนนะคะ นอกจากช่วงไหนที่แม่น้อยคันตาแฮง เจ็บตาแฮง ก็บ่ได้ตอบ แต่ว่าสิใช้วิธีกดถูกใจไว้ คืออ่านแล้วนะคะ อันนี้ต้องขออภัย แล้วก็สำหรับทางด้านเฟซบุ๊ก พี่น้องให้กำลังใจทุกมื้อนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านใต้เม้นต์หรือพิมพ์ให้กำลังใจในข้อความส่วนตัว และทุกๆอย่างในสิ่งที่พี่น้องเฮ็ดให้แม่น้อยนะคะ ก็เพราะเฮาอยู่กันได้ เฮาอยู่นำกันด้วยแบบเป็นพี่น้องกันแล้วกันนะคะ เฮาถือว่าแฟนคลับเปรียบเสมือน แม่น้อยถือว่าแฟนคลับเปรียบเสมือนบุคคลในครอบครัวนะคะ เป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมนะคะ มีความรักและความจริงใจให้พี่น้องเสมอเนาะค่ะ มิตรไมตรีนี่เฮาสิต้องเก็บไว้ยาวนานนะคะ ผิดพลาดก็ขออภัย ผิดใจก็ขอโทษเนาะ คนเฮาคบกัน ถ้าจะมีความจริงใจต่อกัน ต้องมีอะไรไม่พอใจไม่ถูกใจกัน ก็เปิดเผยแล้วก็คุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ ซึ่งมีหลายคนที่คุยกันกับแม่น้อยแล้วก็ถูกใจกัน แล้วก็มีผิดใจกันไป แล้วก็หันกลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ยังเป็นมิตรภาพในยูทูบ แล้วก็ในเฟซบุ๊ก แล้วก็เป็นมิตรภาพเพื่อนฝูงกันอีก ยังต่อมาอีก ยังตอนทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยขอตัวไปทำภารกิจประจำวัน เดี๋ยวจะมีคลิปกินข้าวให้เบิ่งนะคะ ขอบคุณจริงๆ น้ำใจไมตรีพี่น้องนะคะ ได้รักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ